สวัสดีครับผมวัชรวิทย์แสงพงษ์ชวานหรือโอ๊คนะครับ
สวัสดีค่ะภัทรวดีภูพรวิวัฒน์หรือเจพัฒค่ะ
ครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดต้นสักนะครับเจ๊พัดครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นตลาด market community ยุคใหม่นะคะอยู่ย่านสนามบินน้ำนี่เอง
ครับ
จังหวัดนนทบุร
นนทบุรีติดแม่น้ำล้อมรอบด้วยคอนโดเป็น
ี ค่ะ
community mall ขนาดใหญ่ทีเดียวนะฮะเดี๋ยวพวกเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ด้วยพื้นที่กว่า 4,000 ตารางเมตร ตลาดต้นสักนำเสนอสินค้าอาหาร และบริการที่หลากหลายกว่า 200 ร้านค้า และเป็นแหล่งศูนย์รวมสตรีทฟู้ดที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ย่านนนทบุรี
ครับสวัสดีครับเดเสรีครับผมก็วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมที่ตลาดต้นสักนะครับผมอยากให้เดเสรีเล่าถึงประวัติความเป็นมานะครับหรือว่าการก่อตั้งตลาดต้นสักนิดนึงนะครับว่าเป็นมาอย่างไรครับผม
ครับที่จะทำต้นตลาดต้นสักนี่จริงๆแล้วผม ที่แรกไม่มีโครงการที่จะทำนี่บังเอิญ ผมขายที่ให้อาจารย์จอมทรัพย์นี่ มันเกี่ยวกับเรื่องท่านขอร้องผมว่า ให้ผม ทำตลาดหน่อยได้ไหมอะไรอย่างทำนองนี้เรื่องตลาดต้นสักนี่ความชำนาญการนี่ผมไม่มี ผมชำนาญในเรื่อง ทำไม้กับทำขวดมา เรื่องทำตลาดนี่ผมยอมรับเลยว่า ทำแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ทำเพื่อ ต้องการให้จังหวัดนนท์นี่เป็นตลาดที่อันดับหนึ่งของในจังหวัดนนท์ที่มาเช่าหรืออะไรทำนองนี้ก็ บางร้านที่ไปไม่ไหวหรืออะไรนี่ผมก็ต้องลดราคาค่าเช่าให้20%บ้าง 30% บ้าง บางร้านผมลดถึง 50% ก็ทำมาเพื่อต้องการ ให้จังหวัดนนท์นี่มีตลาดที่สะอาดและก็ประสบความสำเร็จในเกี่ยวกับเรื่องทำตลาดอันนี้
เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดมีความประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่ามีผู้ค้าจำนวนมากมาค้าขายแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาตลาดเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับผมเป็นในส่วนของต้นตลาดต้นสักคอนเนอร์รู้สึกมีแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาทั้งนั้นเลยนะฮะเดฮะ
ครับตลาดคอนเนอร์ที่หลังนี้มันมีที่อีก3 ไร่กว่า ท่านอาจารย์จอมทรัพย์ท่านก็ ไม่เกี่ยวกับเรื่องการที่จะก่อสร้างคอนโดหรืออะไรนี่ก็คืนที่อันนี้ให้ผม ผมก็ทำ ตลาดสักคอนเนอร์ขึ้นมาอีกอันหนึ่งซึ่งลงทุนเข้าไปอีกร่วมๆ60 ล้าน ครับทำเพื่อเกี่ยวกับจังหวัดนนท์นี่ให้เป็นตลาดที่ชั้นหนึ่งของจังหวัดนนท์ครับ
ผมมองเห็นว่ารอบๆตลาดนี่จะเป็นคอนโดมิเนียมทั้งนั้นเลยนะฮะน่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มสำคัญเลยใช่ไหมฮะตอนนี้
ครับ พูดตรงๆแล้วสถานที่ของตลาดต้นสักนี่ ล้อมรอบไปด้วยคอนโดนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่ที่ หนึ่ง ต้องอย่าขายแพงสองต้องอาหารอร่อย เสร็จแล้วเนี่ย ลูกค้ามันไม่หนีไปไหนครับ
ก็ทั้งนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะพี่น้องชาวไทยไหหลำนะคะหรือพี่น้องชาวไทยคนอื่นนะคะที่สนใจแล้วก็มาเยี่ยมชมมารับประทานอาหารกันที่ตลาดต้นสักของเรานะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ
คุณเสรีตันชูเกียรตินะคะนายกสมาคมกิตติมศักดิ์สมาคมการค้าไทยไหหลำนะคะ
ขอบคุณมากครับ
พัฒครับวันนี้พวกเราก็อยู่กับคุณนิธินันท์ตันชูเกียรตินะครับลูกสาวของ
ค่ะหรือคุณบี
คุณบีครับเป็นลูกสาวของคุณเดเสรีตันชูเกียรติของพวกเรานั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมตลาดต้นสักนะครับซึ่งเปิดมา2ปีแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณบีแนะนำสักหน่อยละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะก็สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้ได้มาแวะเวียนมาที่ตลาดต้นสักของเรานะคะ คนจะชอบถามเลยว่าทำไมถึงชื่อตลาดต้นสัก
อืม
เอ๊ะขายต้นสักหรือเปล่าขายต้นไม้หรือเปล่าจะบอกว่าไม่ใช่นะคะเราคือเป็นตลาดยุคใหม่นะคะหรือเราจริงๆอ่ะเรามีคำเรียกของเราเองคือเราเรียกว่าตลาดไฮบริด
ครับ
ซึ่งมันเป็นตลาดที่ เชื่อว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของ
ค่ะ
คนยุคปัจจุบันนะคะ
ผสมผสาน
ผสมผสานไม่ว่าจะเป็นเพราะถ้าเรามอง traditional ตลาดเนี่ยมันก็จะเป็นตลาดที่แบบตลาดสดเนาะแล้วก็แบบ
ครับ
ใช่ค่ะ
ร้านค้าเล็กๆใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเราเอาในส่วนของจุดแข็งของตลาดสดมาพ่วงกับในส่วนของ
ใช่
community mall ที่มันจะมีร้านค้าที่ครอบคลุมไปถึงพวกซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
ร้านขายยานะคะแล้วก็พวกซักรีดต่างๆนะคะในส่วนของชื่อของตลาดเนี่ยเนื่องจากก็น่าจะทราบดีว่าทางคุณพ่อคุณเสรีตันชูเกียรติเนี่ยคือท่านในธุรกิจครอบครัวเนี่ยเกิดมาจากไม้สัก
ครับ
เราก็เลยอยากจะให้ชื่อนี้ยังคงอยู่
ตอนนี้ก็เรียกได้ไหมครับว่าตลาดแบ่งเป็นสองส่วนก็คือเป็นโซนที่เป็น market ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เป็นโซน
ค่ะ ค่ะ
corner เหรอฮะตอน
ค่ะปัจจุบันตอนนี้นะคะเรามีตลาดต้นสักก็คือที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
ในส่วนของตลาดเนี่ยเราจะมีทั้งหมด5โซนนิ่งด้วยกันนะคะโซนนิ่งแรกก็คือโซน
อืม
A ก็คือจะเป็นร้านที่เป็น shop นะคะ
ครับ
ค่ะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นร้านท็อปนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็อเมซอนนั้นกาแฟอเมซอนนะคะร้านขายยาคาสิโนนะคะส่วนที่
ก็มี ครับ
2 ก็คือโซน B ซึ่งเป็นโซนเป็นโซนอาหาร
ครับ
cooking หนักพอสมควรนะคะก็จะมีขนาด3x3
ครับ
นะคะตารางเมตร ก็ ตัวอย่างร้านอาหารก็อย่างเช่นร้านพริกกับเกลือนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียตีนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นต้น ปกติแล้วตลาดเราเนี่ยจะเปิด10 นาฬิกานะคะไปจนถึง
ใช่
21 นาฬิกา แต่ว่าเราจะมีโซนด้านหน้าเนี่ยที่เราจะเปิดให้ตั้งแต่7นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อที่จะเผื่อว่าเอ้ยเราเร่งรีบไปตอนเช้าเราอยากจะซื้อหมูปิ้งเราอยากจะแวะกินโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่เราได้เช่นกันค่ะ
ครับวันนี้นะฮะเราก็ได้ถุงสวยๆจากตลาดต้นสักด้วยนะครับถุงสีเขียวแล้วก็มี
ใช่ค่ะ นะคะ
QR code
ค่ะก็มีรายละเอียดใช่ค่ะ
สามารถติดต่อได้เรียบร้อยแล้วก็
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็สำหรับตลาดที่นี่เราใช้เป็นคูปองเหรอครับคุณบี
ปกติจะใช้เป็นเงินสดแต่ว่าในส่วนของคูปองเนี่ยเราจะมีการทำกิจกรรม
เงินสดนะฮะ ครับ
สมมติมีการแจกคูปองหรือจะมีการซื้อคูปองในราคาพิเศษอันนี้เราก็จะแล้วแต่ช่วงที่เราทำอีเวนต์กิจกรรมนะคะในส่วนของวันนี้
โอ้ดีเลยครับคูปองน่ารักมาก
ก็มีการให้คูปองของทั้งสองท่านนะคะเพื่อ
วันนี้ อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับผม
ที่จะได้อุดหนุนร้านค้าของเรานะคะเป็นพิเศษ
ค่ะ แล้วก็
ก็สำหรับตลาดต้นสักก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งจุดใหม่ของจังหวัดนนทบุรีเลยก็ว่าได้นะคุณบีเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ต้นสัก
สะดวกสบายนะคะรถไฟฟ้าใต้ดิน
ใช่ค่ะ
MRT
สถานีอะไรฮะตรงนี้
สถานีสะพานพระนั่งเกล้าค่ะซึ่ง
ค่ะ
ครับ
อยู่ห่างจากตรงนี้แค่350 เมตรเท่านั้นเดินไปได้
ค่ะทางเรืออีกนะคะ
เรือค่ะก็จะมีท่าเรือสนามท่าเรือสะพานพระนั่งเกล้าเช่นกันนะคะก็ประมาณ650
ครับ
เมตร
ค่ะแล้วทางรถยนต์ก็คือขับมามีที่จอดรถ
โอเค
ใช่ค่ะ
เยอะแยะเลย
ก็เป็นฮับดีๆนี่เองนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณนิธินันตันชูเกียรติหรือคุณบีของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคผมก็ทนไม่ไหวแล้วฮะได้ทั้งกลิ่นทั้งหลายๆท่านถืออาหารไปมานะฮะเดี๋ยวเราต้องไปชิมกันแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊พัดครับ
ค่ะ
เราเจอท่านนายกด้วย
โอ๊ยตาย
เราไปดูกันดีกว่าว่าท่านนายกทานอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับท่านนายกครับวันนี้ท่านนายกอยู่ที่ตลาดต้นสักกำลังสั่งอะไรอยู่ครับ
ก๋วยเตี๋ยว เนื้อเฮียตี
สด
โอ้โห
ลูกชิ้นทำเองอร่อยที่สุด
เดี๋ยวต้องมาทานตามบ้างแล้วฮะเริ่มเหมือนกันฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เอาดูหน่อยไหมดู
นี่
ชมค่ะชมค่ะนะคะชามใหญ่ด้วย
โอ้โห
นะคะ
น่าทานมากๆครับผม
60 บาท
โอ้โห
ไม่แพงเลย
ค่ะ
เจ๊พัดครับวันนี้เรามีคูปองด้วย
ใช่ค่ะ
ไปเลือกชิมกันครับท่านนายกครับวันนี้มากันเยอะไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มา
สมาคมการค้าไทยไหหลำ
ประมาณเกือบ30 ท่าน
โอ้โห
โอ้ค่ะ
มาบุกตลาด
ใช่ค่ะ
วันนี้มา
ของเดเสรี
ค่ะ
ซึ่งท่านเปิดเพื่อให้จังหวัดนนทบุรีมีแหล่ง
อืม
เป็นแลนด์มาร์คแหล่งใหม่
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ชุม
ได้
นุมอาหารอร่อย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเราได้ทราบมานะคะมีหลายรายการเลยนะคะที่ทำ
ชุมนุมอาหารอร่อย ครับ
ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับท่านนายก
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะต่อไป
ครับ
โอ้ร้านผลไม้สดๆได้เลยครับ ที่เก้าอี้นั่งที่เป็นไม้สักที่เป็นไม้สักยาวๆใช่ไหมฮะ องุ่น ผลไม้สดๆ ผลไม้ก็น่าทานครับเจ๊พัดครับ ใช่ค่ะเป็นผลไม้นำเข้าด้วยผลไม้ในประเทศด้วยนะคะแล้วก็เราจะมีแหล่งที่เราสามารถร่ำรวยนะคะลอตเตอรี่นะคะซื้อวันนี้รวยนะคะ วันนี้ออกอะไรครับเจ๊พัด วันนี้เหรอคะ วันนี้วันที่ 6 อาหารแช่แข็งก็มีนะครับซีฟู้ด บ้านวารีฟู้ดนะครับ
นะคะ
ก็เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็ว่างๆนะคะโดยเฉพาะคุณแม่บ้านนะคะ
ใช่ครับ โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากรรมการกำลังทำอะไรกันอยู่นะฮะ
พิเศษนะคะ
ในโซนนี้นะครับ
ตอนนี้
อ้าวเราเจอ
ผู้ใหญ่ของเรานะคะท่านหนึ่ง วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นคุณวรพจน์เพียรอภิธรรมค่ะ
ครับคุณวรพจน์วันนี้มาตลาดต้นสักได้อะไรมาทาน
วันนี้ได้ทั้งอิ่มด้วยนะฮะกุ้ยช่ายอร่อยมากนะครับกล้วยแขกก็อร่อยสุดๆครับตามด้วยปอบเปี๊ยะทอดครับแล้วยังมีของกลับบ้านด้วยนะครับ
โอ้โหยืนยันนะฮะว่ามีแต่ของอร่อย
มีแต่ของอร่อยครับของอร่อยและราคาไม่แพงครับยังไงก็ช่วยสนับสนุนนะครับ ตลาด ต้นสักนะฮะของคนไหหลำของเราด้วยครับต้องมานะครับ อยู่ไม่ไกลกับสนามบินน้ำเนี่ยนะครับ รถไฟฟ้านะครับมาถึงเลยนะครับเดินแค่1 นาที2 นาทีนะครับจากสถานีรถไฟฟ้านะครับอร่อยจริงๆครับ นะครับเชิญเลยครับเชิญสัมภาษณ์เลยครับคนที่ประทับใจในเรื่องของการกินนะครับอะไรอร่อยบ้างนะครับ อร่อยทุกอย่างเลย นะครับ
โอ้โหกะเพราถ่านแล้วฮะโก อันนี้กินไม่เหลือเลย
กินไม่เหลือเลยนะคะเนี่ย
โอ้โกกำลังทานกุยช่ายนะฮะโกรวยทานอะไรฮะข้าวผัดพริกเกลือข้าวผัดพริกเกลือไม่เหลืออีกแล้วครับท่านนี้เจ๊หนึ่งนี่เกลี้ยงเลยฮะเหลือไข่สองฟอง
พี่วดีทานอะไรครับวันนี้ โอ้โหอร่อยไหมครับ โอ้เจ้านะ โอ้เจ้า ท่านนายกกำลังอร่อยอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เลยครับเดเสรีวันนี้ทานอะไรไปฮะข้าวต้มปลา แล้วก็เจ๊แมวเกลี้ยง ท่านยืนยันว่าอร่อยอร่อยนะฮะ
ค่ะวันนี้ทานอะไรคะ
อะไรอยู่ในมือเอ่ย
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ร้านนี้ร้านกล้วยแขกร้านนี้นะครับมีชื่อเสียงดังมากนะครับใครมา
ที่สุดท้ายแล้วนะ
ครับใครมาที่นี่นะครับจะต้องแวะนะครับแล้วก็มาซื้อนะฮะกล้วยแขกร้านนี้นะครับ
เรียกไหมฮะผมเดาไม่ถูกเลยฮะ
นะครับได้นายกเสรีให้มา200 คูปอง200 บาทยังทานไม่หมดเลยกำลังทุกใจตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะทานอะไรต่อดี ทานวุ้นน้ำอ้อยนะครับอร่อยมากเลยวุ้น 100% เลยนะ
ในกีออสนะครับก็จะมีร้านเย็นตาโฟมิชลิน4ช้อนนะฮะมี เซนเซเล็กเต็ดครัวซองอร่อยอร่อยครับผมแล้วก็คาโมคาโมนะฮะแล้วก็กุ้ยช่ายปิ่นโตน่าทานอร่อยมากใช่ครับผมถ้าเราถึงเราไป
<laughs> ก็เป็นร้านกุ้ยช่ายที่อร่อยมากๆนะครับผม
อย่าลืมน้องนะครับ
นายกเสรีบอกว่ามาถ่ายทำเหมือนกับจะมาเทคโอเวอร์ ทำไมมาสำรวจอะไรอย่างเงี้ย
กลัววิโรจน์จะพาไป take กิจการไหนด้านในดีไหมฮะ
เจ้าของตลาดเลย survey อะไร
ครับผมก็นอกจากร้านอาหารแล้วนะครับ ก็ยังมีโซน
ที่นี่เขาก็ยังมีโซนที่ทำผมนะซาลอนต่างๆ มีโรงนวด มีทำเล็บนะครับเนี่ยมีทำเล็บต่างๆ แล้วก็ยังมีจะเปิดโซนใหม่ที่ต้นสักคอร์เนอร์นะครับ จะเปิดประมาณปลายเดือนหน้า
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะครับสะดวกสบายมาก รีดนะคะเนี่ยออร์แกนิก ครับ
เดินรอบตลาดแล้วนะครับโกวิโรจน์ครับก็
ครับต้องขอบคุณน้องโอกับเจ๊พันธ์นะครับอุตส่าห์พาพวกเรามา
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ
เดินดูให้สมาชิกไทยไหหนานบิดของเราได้รู้จักกับกิจการของสมาชิกเรานะครับท่าน
ครับ
ค่ะ
เสรีตันชูเกียรติในวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ
เราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของเรา
ขอบคุณ
ใช่ครับ
ด้วย
ครับ
นะคะขอบคุณสมาคมการค้าไทยไหหลำ
ใช่ครับจริงๆก็ทั้งสมาคมไหหนำแห่งประเทศไทยนะฮะสมาคมการค้าไทยไหหลำที่มีโครงการดีๆเป็นโครงการไทยไหหนานบิสเน็ตเวิร์กนะ
นะคะ ด้วยค่ะใช่ นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยาก
ครับผม
ค่ะ
จะฝากทุกคนก็ติดตามต่อไปนะฮะเดี๋ยวกิจการหน้าเราจะไปหา สมาชิกของเราแล้วก็จะไปเยี่ยมชมกิจการอื่นๆนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะให้ท่านเลขาธิการสมาคมการค้าไทยไหหลำคุณวิโรจน์ ไกรธีรวุฒิเป็นผู้กล่าวปิดการ เยี่ยมเยียนกิจการค่ะ
ใช่ครับ
ครับในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับท่านเสรีตันชูเกียรติท่านนายกมานะผลนายกอภินันท์นายก
วรพจน์
วรพจน์นายกสุจินต์จินดาศักดิ์ชัยนะครับแล้วก็สมาชิกทุกคนเข้ามาเยี่ยมเยียนตลาดต้นสักของเรานะครับแล้วก็พิธีกรของเราทั้งสองคนก็พาพวกเราทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมทั้งหมดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนคอยติดตามไทยไหหนานบิดของเราต่อไปนะครับขอขอบคุณ
อ่า
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ